เบิ่งบัดนี้ แม่น้ำ จากกวางแล้วก็มาแม่น้ำเด้บัดนี้พี่น้อง ปลาอยู่นี่หลายขนาดเด้ เขาว่าปลาอยู่นี่หลาย มึง สวนบักใหญ่ พู้น กวางนอนเอลิงอ่างลาง พู้น พู้น สิพามาเบิ่งเป็ดน้ำ อยู่ไสล่ะพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเด้อบาดนี้ เขาก็เฮ็ดฮั้วไว้บ่ให้คนข้ามไปเด้อพี่น้อง เขาก็ย้านไปเฮ็ดทั่วทีปเช่นนกเป็ดน้ำเนาะพี่น้อง นี่ นี่ พู้น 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 บิน ตะค่อมตะค่อมอยู่พู้น เขาก็บ่ให้คนเข้าเนาะพี่น้อง เขาก็ล็อกไว้ เขาก็ให้คนย่างเข้าไปในป่า เขาก็ย่างไปเด้อพี่น้อง เสียงกากกากเกิกอยู่ What?
You want walking here?
But people can walking or not?
Ich weiß nicht. I'm not sure.
They not sure about it.
Better go for up here.
But why have people come inside?
Nein, I mean for, also here people, okay, what the fuck? Yeah? Inside of people here.
How can come?
You smell garlic?
Yeah. Yeah, garlic a lot.
Yeah, for flower.
ป่าก็คือบ้านเฮาเด้พี่น้อง ถ้าแม่นบ้านเฮานี่เขาสีดปลาเลยนี่ แต่ทางนี้เขาบ่กล้าเนาะ มันเป็นเขตหวงห้าม เขาหวงห้ามไว้ เขาอนุรักษ์ไว้ บ่ให้คนมาลักไปกินเนาะพี่น้อง มันมีฮอดนกเป็ดน้ำก็มาอยู่ เขาก็สร้างไว้ อนุรักษ์ไว้บ้านเขานะพี่น้อง เขาก็ให้เฮาแค่เบิ่ง เบิ่งแต่ตาเด้พี่น้อง สิบ่คือบ้านเฮา บ้านเฮานี่เบิ่งแต่ตาบ่ได้ มือต้องจับจ้องๆ แต่ทางนี้บ่ได้
For tree here, I can explain you later for tree here. It's Maibaum, that's your name for it.
โอเค
Something for countryside too.
ต้นไม้
Maibaum.
บักใหญ่พุ้นน่ะ แม่นบ้านเฮานี่บ่เหลือแล้ว เขาลักตัดแล้วนี่ แต่อันนี้บ่ได้เด้นี่ อายุบ่แม่นเกือบ 50 ปีพุ้นบัดนี้พี่น้อง ต้นนี่ ปุ๊บ ปุ๊บ กวาง เทื่อสุดท้ายสิพากลับมาเบิ่งกวางเด้อพี่น้อง ผู้นอนองลงเองเลงผู้ในฮ่มไม้ไกลๆ พุ้น มันก็บ่ย้านฮอดคนเดะ แต่เขา เพราะว่าเขาอนุรักษ์ไว้ ไผสิไปฆ่าไปอิหยังนี่บ่ได้เด้พี่น้อง อันนี้เขาอนุรักษ์ แต่ว่าผัวว่าช่วงเดือนสิงหานี่ เขาสิเปิดเนาะ ตามภูเขานี่เขาสิเปิดให้พวกนายพรานน่ะนะ เขาเอิ้นพวกนายพรานน่ะ ไปล่าเนาะ ตอนนี้เขาเจ้ายังบ่ให้ล่าเนาะ มันฤดูกาลที่ว่ามันให้นมลูก มันเพิ่งคลอดลูกเนาะพี่น้อง มีแต่ป่าพุ้นน่ะพี่น้อง หม่องนี้อนุรักษ์ให้เยี่ยมชมฟรีเด้อพี่น้อง หม่องนี้บ่ได้เสียเงิน คือสวนสัตว์ อันนี้เป็นสวนสัตว์สำหรับฟรี สำหรับคนไผอยากเข้ามาเบิ่งก็ได้ นักท่องเที่ยวสิเข้ามาเบิ่งหลาย เพราะว่ามันฟรี บ่ได้เสียเงินเด้อพี่น้อง ไปอีกสวนสัตว์หนึ่งจั่งได้เสียเงิน อันนี้ฟรีเด้อพี่น้อง ฟรี อันนี้ฟรีสำหรับทุกคนที่ไผบ่มีเงินนี่เข้ามาเบิ่งโลด พาลูกพาหลานมาเบิ่งเนาะพี่น้อง คนบ่หลายเด้อพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่ามันบ่แม่นมื้อหยุด แต่ว่าผัวนั่นหยุด ใช้วันหยุดของการเฮ็ดงานเนาะ ก็เลยพามาเบิ่ง ว่าสิพามาเบิ่งฟรี บ่ต้องเสียเงินจักบาท เพิ่นว่า เราสามารถเบิ่งกวาง เบิ่งนกเป็ดน้ำ เบิ่งนกที่มันอาศัยอยู่ในนี่ เป็นธรรมชาติเลยเด้อพี่น้อง เบิ่งต้นไม้เนี่ย ใหญ่บ่ ผัวว่า แต่ละต้นเนี่ย เขาอนุรักษ์ไว้แฮ่งสามคนโอบบ่อยู่ ก็สิราวๆ ประมาณเกือบ 50 ปีเด้ น้อง พี่น้อง พี่น้อง กวาง ลั่น ลั่น ลั่น
Oh, ja, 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 ja. Ja.
โอ้ย แล่นเข้าป่าเลยพี่น้อง ย้านคนคือ
Go please the horse a bit, okay? And look it and then we go for inside.
แล่นเข้าป่าแล้วพี่น้อง กวางบ่ได้เบิ่งดอก ตัวนั้นมันแล่นเร็วๆ อันนี้สำหรับกวางโดยเฉพาะเด้อพี่น้อง อันนี้บ่ได้มีหม่องคั่นให้เฮาไปเล่นนำมันได้นะพี่น้อง เล่นนำกวางอะนะ แต่ว่าบ่ให้ทำร้าย บ่ให้เฮ็ดแนวบ่ดีใส่เด้อพี่น้อง มันสิคุ้นเคยกับคนส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็สิบ่คุ้นเคยกับคนปานใด เพราะว่าป่านี่สิเป็นของกวางเบิดเลยเด้อพี่น้อง ของกวางเบิดเลย ก็สิมี เขาก็สิใส่ชิปมันว่ากวางตัวนี้ ตัวนี้มันไปฮอดไสเด้อพี่น้อง เขาก็สิตรวจสอบคือกัน ผัวไปหาเบิ่งอันกระเทียมป่า เพิ่นหอมกระเทียมป่า เพิ่นว่ากระเทียมก็หลายเด้พี่น้อง กระเทียมโทน ป่ากระเทียมโทนผ่านกันมาหว่างหั้น อันนี้กระเทียมป่ามันสิมีใบน้อยๆ นี่ บอกว่ากระเทียมป่าหอมๆ เพิ่นว่า เพิ่นไปเอามา อันนี้มันเป็น เพิ่นว่าเป็นฟันสิงโตบ่ เมียฝรั่งผู้บางคนเพิ่นก็กินเนาะ เพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นก็กิน แต่ข้อยก็บ่กล้ากินเด้พี่น้อง อันนี้ข้อยก็บ่แนะนำ มันไผมาอยู่ก็บ่เคยกินก็อย่ากินเนาะพี่น้อง อันตราย บ้านเขาต้นไม้ต้นมียังงามกว่าบ้านเฮาพู้นเด้พี่น้อง อันนี้ในเมืองเด้พี่น้อง บ่แม่นชนบท ห่างออกมานอกวีนน้อยเดียว ก็ยังอยู่ในวีนนั่นล่ะพี่น้อง ยังอยู่ในออสเตรียล่ะ แต่ว่าห่างออกมาน้อยเดียว เบิ่งเนี่ย เขากะมาย่างออกกำลังกายจั่งซี้
Flower. Bärlauch.
โอเค มันออกดอกเลยพี่น้อง กระเทียม
But same here, not
เพิ่นว่า
so strong.
Yeah.
I'm sorry.
อือฮึ เบิ่งนำหมู่นี้เขาเจ้าปลูกต้นไม้ทดแทนไว้เบิดเด้พี่น้อง คือกันกับบ้านเฮาบ่ เบิ่งปลูกไว้ทดแทนไว้เบิดเด้นี่พี่น้อง นำหมู่นี้หญ้าก็สำหรับกวางเบิดเลยพี่น้อง นำหมู่นี้
Alles Bärlauch. Everything. Bärlauch, Bärlauch, Bärlauch.
นำหมู่นี้ก็มีแต่ดอกกระเทียมโทนนั่นพี่น้อง เนี่ย ทั้งต้นก็ยังอ่อนๆ ทั้งต้นก็แก่แล้ว ออกดอกแล้ว โอ้ ยังเขียวปานป่าบ้านเฮาเด้พี่น้อง แต่ว่าบ่แห้งแล้งส่ำบ้านเฮาเด้อ เพราะว่ามันบ่ค่อยร้อน บ้านเฮามันแห้งแล้ง มันต้นไม้ต้นตอกก็เหี่ยวเบิด อันนี้เขียวขจีเนาะพี่น้อง งาม เบิ่ง เบิ่งแหน่พู้นน่ะ มีแต่ป่าเด้พี่น้อง
Do it. Schau mal her. Look it, look me.
เล่นปานเด็กน้อยเด้ ผัวข้อยเบิ่ง
It's okay. It's okay.
โอ้ย พู้นน่ะพี่น้อง เครื่องบินขาวๆ น้อยๆ พู้น What we can look for other
Was other?
Snake.
Ja?
Bird.
Ich weiß nicht, ich habe die einmal schon hier before.
ผัวบอกว่าก็บ่เคยมาจักเทื่อเด้นี่ พามาเทื่อแรกเพิ่นว่า ผัวก็บ่เคยมาคือกัน
How I can know everything. I'm not
เพราะหม่องนี้มันฟรีเนาะ ไผก็มาเบิ่งได้ แต่ว่าผัวก็ยากแต่นำงาน บ่ได้มาจักเทื่อ พอเมียมาก็พามาเบิ่งนะพี่น้อง เฮาก็ไปเบิ่งพร้อมกัน
For nature, not for relax.
อันนี้ไผสิเอารถ เอามอเตอร์ไซค์อิหยังเข้ามาบ่ได้เด้อพี่น้อง สิให้ย่างเท้าเท่านั้น คันไผบ่แม่นนักย่างนี่ตาย ข้อยก็บ่ค่อยมักย่างเด้พี่น้อง คือข้อยนี่ก็บ่ค่อยมักย่าง บ่ค่อยมัก แต่ว่าผัวพามาก็ต้องย่าง เมื่อย โอ้ย พู้นน่ะพี่น้อง เขียวว่าซั่น เบิ่งแหน่ ป่าข้างทุ่งข้างทาง เบิ่งแหน่พี่น้อง พามาเบิ่ง หาเนาะ แมงหยังเพิ่นมีแหน่
Käfer, Schnecke, Snake, Ja.
Snake. แมงอิหยังล่ะพี่น้องอันนี้ หอย คือ
For spider,
คือทาก
for Grille,
งู
Grr, grr, grr. Und some Eidechse. Was man. Bird. Wild animal, not zoo. Yeah? Wild animal. Not same panda, but animal for Austria.
Okay. มันว่าสัตว์เลี้ยงทุกอย่าง สัตว์ทุกอย่างที่อยู่ในออสเตรียที่เขาอยู่นี่เขาสิบ่นิยมฆ่าเด้อพี่น้อง บ่คือบ้านเรา เขาก็สิมารวมตัวอยู่นี่ มันอุดมสมบูรณ์นะพี่น้อง เขาก็บ่ให้ฆ่า ให้เราเบิ่งได้ปกติหั้นนะ ไผอยากเข้ามาเบิ่งก็มาเบิ่งซี้ มันน่ะ กระเทียมก็หลายหลาย เบิ่งนะ กระเทียมงามงามพี่น้อง กระเทียมหอม หอมกระเทียม เบิ่งนะพี่น้อง หอมดอกมันพุ้น ป่ากระเทียม ก็บ่ได้ย่างเข้าไปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อันนี้ฟันสิงโตเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นฟันสิงโตว่าซั่น ดอกมัน กินได้ ผู้ลางคนเพิ่นว่ากินได้ แต่ข้อยก็บ่กล้ากิน พุ้นน่ะพี่น้อง กระเทียมเด้น่ะ ป่ากระเทียมคักๆ เด้นี่พี่น้อง หอม หอม หอมคือกระเทียมเลย กระเทียมกินจั่งใดก็กินจั่งซั้นนะพี่น้อง หอมใบมันน่ะ หอม มีแต่หญ้า กวางก็มากินนะพี่น้อง กวางก็มากินดอกกินหญ้า หอมไป เอ้ย เสียงนก เสียงนั่นอันนี้ ดูพี่น้อง ไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวประมาณอีก 10 นาที เดี๋ยวสิกลับมาใหม่เด้อพี่น้อง